ครับเทคนิคมอเตอร์ฮะ อันนี้คลิปแรกของปีนะครับ ก็เป็นหม้อน้ำรุ่นเก่าเลยครับ ตัวนี้เป็น TOYOTA รุ่น สาม นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ รุ่น สาม ประมาณ สอง ตันครึ่งถึง สาม ตันนะฮะ สังเกตก็คือด้วยความเป็นรุ่นเก่านะครับหม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำทรงตั้งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็จุดเด่นของมันก็จะมีปีกด้านข้างนะครับ ไว้ ยึดหม้อน้ำเข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็ คอยาวๆเหมือนยีราฟนะครับ จริงๆมันมันเก่ามากแล้วเนี่ย หาแบบแทบไม่ได้แล้ว แต่ยังดีที่เทคนิคมอเตอร์ของเรานะฮะมีแบบอยู่นะครับ ก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ของเราเป็นงานอลูมิเนียมทั้งใบนะครับ ทนทานแน่นอนนะฮะอย่างที่เคย present ไปปีกเป็นปีกเหล็กนะครับ แล้วก็ทำรูน็อตยึดเพื่อให้ ปีกนะฮะ เกาะยึดอยู่กับตัวหม้อน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพข้างละสี่ตัวแล้วครับน็อต ยึดเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการโยกการสั่นเพราะว่า เรายึดอย่างดีนะฮะส่วนตรงนี้ตัวที่ยึดกับปีกไปที่บล็อกเครื่องนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปหา
พวกลูก
ยางนะครับ เพราะว่ามันจะมีมาอยู่กับรถอยู่แล้ว ใส่เพื่อการการสั่นนะครับ เท่านี้ก็จะจบปัญหาไปใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ ระบายความร้อนได้ดี ตัวนี้ test แล้วเรียบร้อย อันนี้อยู่บน bubble เพื่อที่กำลังจะห่อแล้วก็แพ็คส่งลูกค้านะครับ โอเค นานๆจะมีงานแปลกๆเก่าๆมาที่ผมก็ถ่ายให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยว มีตัวไหนแปลกๆมาผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขึ้นรูปชัดๆให้ดูความสวยงามนะครับ